สวัสดีนะคะทุกๆคนวันนี้ จะมาเทสสูตรนะคะ เทสของ เลขของ เยอรมนีนะคะ เยอรมัน รัสเซีย เยอรมันรัสเซียแล้วก็ อังกฤษค่ะ เทสก่อนนะคะ8ชุดค่ะ ตามสูตรนะคะ ตัวนี้หวยสูตรค่ะตามสูตรนะคะ ไม่ได้ทำย้อนหลังนะคะก็เลย จะดูว่าสูตรมันได้ไหม มันเข้าไหมนะคะ เราก็มาลุ้นกันหลังหวยออกตัวนี้เลยค่ะ3รัฐนะคะ ตัวนี้คือ3รัฐเลย3รัฐเลย นะคะวันนี้วันที่26นะคะ เทส3รัฐนะคะ นะหลังหวยออกก็เรามาดูกันว่าเข้าไม่เข้านะคะ ยังไงก็คอมเมนต์ไว้หน่อยนะคะมันออกอะไรเยอรมันดี เยอรมันอังกฤษรัสเซียนะคะ เรามาดูนะคะ เพราะว่าน่าจะหลับแล้วนะ ถ้ามันเข้ายังไงก็ ฝากคอมเมนต์นะคะผลออกด้วยนะคะ ถ้าใครได้ดูก็ฝากคอมเมนต์ไว้นะคะ ตัวนี้เราทดสอบสูตรนี้นะคะจะเข้าไหม ปกติมันต้องเอาเลขมาทดลองอาทิตย์หนึ่งนะคะ เราถึงจะมั่นใจตัวนี้ก็เลย ทดลองให้ดูว่ามันโอเคไหม3รัฐเลยนะคะจัดไป8ชุดตรงๆนะคะ ตรงๆนะคะ ตัวนี้เป็น10บนนะคะ10บน5ตัวเหมือนเดิมนะคะสูตรเราเนี่ย สูตรเราก็จะเป็น10บน0 1 0 1 4 9ค่ะ นี่ค่ะ10บนแล้วก็วินกันได้เลย10บนนะคะ วินกันได้เลยนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ นะ เห็นไหมคะ10บนเนี่ยจะเป็น 2049นะคะถ้าใครยังไม่เห็นนะ2049ค่ะตัวนี้นะคะ10บนนะคะ ไม่เห็นกันต้องเขียนตรงนี้ก็ได้นะคะ10บน20149นะคะ ก็จับวินกันได้นะคะ วินกันเอาค่ะ วินกันก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ให้กันตัวนี้เลย นะคะขอบคุณนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะพรุ่งนี้เคฟูน หมุนมาวาสนาเกิดทุกคนค่ะบ๊ายบาย